การสร้างนิสัยใหม่ใช้เวลา 30 วันในการสร้างนิสัย 1 นิสัย และ 1 ปีคุณก็จะมีนิสัยใหม่เกิดขึ้น 12 นิสัย ซึ่งคุณ Brian Tracy นะคะบอกว่านี่ก็ถือว่ามากพอแล้วสำหรับการสร้างนิสัยใหม่ให้กับคุณ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต มาค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะรวย ขอคนที่อยากจะรวยแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ เพราะ EP นี้เราจะมาสร้างนิสัยใหม่ไปด้วยกันค่ะ นิสัยที่จะทำให้คุณรวย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นิสัยที่ 1 ขี้สงสัย ตั้งคำถาม การที่คุณนะคะเป็นคนขี้สงสัยและตั้งคำถามให้กับทุกเรื่อง สิ่งที่ตามมาคือคุณจะฉลาดมากขึ้น รู้มากขึ้น เพราะคุณต้องการที่จะหาคำตอบให้กับเรื่องที่คุณสงสัย และถ้าคุณสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นเขาถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น เขาทำอะไรนะ เอ๊ะ ทำไมร้านนั้นถึงขายดีกว่าร้านอื่น เขาทำอย่างไรนะ คุณก็จะพยายามหาคำตอบนั่นเองค่ะ นิสัยที่ 2 ชอบเรียนรู้ หากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินทอง เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไม่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ อย่าลืมว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆค่ะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ เราก็จะตกขบวนและตามคนอื่นไม่ทัน นิสัยที่ 3 ชอบเลียนแบบ การเลียนแบบในที่นี้นะคะ ก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือบุคคลต้นแบบไอดอลของคุณที่คุณต้องการจะเป็น ศึกษาพฤติกรรมและนิสัยของพวกเขา และก็เลียนแบบนั่นเองค่ะ นิสัยที่ 4 ลงมือทำทันที นิสัยข้อนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนยังทำไม่ได้กันสักทีค่ะ เพราะเรามีลิงน้อยเกาะอยู่ และลิงตัวนี้ก็บอกให้เราไม่ลงมือทำทันที เดี๋ยวค่อยทำสักแป๊บนะ แป๊บหนึ่งนะ อยู่แบบนี้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากสร้างนิสัยที่ดี คุณต้องกำจัดลิงตัวนี้ออกไปค่ะ นิสัยที่ 5 จ่ายให้ตัวเองก่อน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการใช้เงินยิ่งดีเลยค่ะ แค่คุณต้องเปลี่ยนจากการจ่ายให้คนอื่นเป็นจ่ายให้ตัวเองก่อน เช่นหากคุณได้เงินมา คุณก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยสิ่งต่างๆที่คุณอยากได้ใช่ไหมคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นจ่ายให้ตัวเองโดยการออมเงินเพื่อเก็บไว้ลงทุน แบบนี้เรียกว่าการจ่ายให้ตัวเองก่อนค่ะ ที่สำคัญการจ่ายแบบนี้จะทำให้คุณรวยได้อีกด้วย นิสัยที่ 6 ขยันอดทน ถ้าอยากรวยจริงๆ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราจะขี้เกียจและเป็นพวกไม่อดทน ขยันในที่นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าให้คุณเนี่ยทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอน แต่หมายถึงมีความมุ่งมานะอดทน ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และดีงามกับตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ นิสัยที่ 7 มีความทะเยอทะยาน อย่าเพิ่งคิดว่าการที่เรามีความทะเยอทะยานเป็นเรื่องที่ไม่ดี คุณต้องเปลี่ยนความคิดในข้อนี้ก่อนค่ะ ทะเยอทะยานในที่นี้ไม่ใช่การทำทุกอย่างเพื่อข้ามหัวคนอื่น แต่เป็นการทะเยอทะยานที่อยากเห็นตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อคุณมีกำลังใจจากตัวเอง คุณก็จะมีพลังไปทำสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ นิสัยที่ 8 กล้าทำสิ่งใหม่ๆ มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงและไม่กล้าทำสิ่งใหม่ เพราะเกิดความกลัวและสมองของเราก็จะสั่งให้เราหยุดทำเพื่อความปลอดภัย แต่จริงๆแล้วการทำสิ่งใหม่ๆในปัจจุบันไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่สมองของเราเขาไม่รู้ค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยกลัว คุณต้องหลอกสมองของคุณให้ได้ แล้วคุณจะกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆที่ดีต่อชีวิตและการพัฒนาตนเอง นิสัยที่ 9 ชอบทำงานหนัก คุณอาจจะบอกว่าทำงานหนักไม่เคยทำให้ใครตาย คนพูดไม่ได้ทำ คนทำไม่ได้พูดใช่ไหมล่ะคะ แต่ขอให้เชื่อเถอะค่ะว่าคนที่เขารวย คนที่เขาประสบความสำเร็จต่างทำงานหนักกันทั้งนั้น ทำงานหนักในที่นี้นะคะ ก็คือเขาไม่ได้จำกัดเวลาทำงานอยู่แค่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่เขายอมที่จะทำงานทุกเวลาที่มีโอกาส โดยไม่รู้สึกลำบากใจนั่นเองค่ะ นิสัยที่ 10 คิดในแง่บวก งานวิจัยหลายๆชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยา แสดงให้เห็นว่าการคิดในแง่บวก ส่งผลลัพธ์ให้คนคนนั้นมีชีวิตที่ดีกว่าคนที่คิดในแง่ลบ เหตุผลแค่นี้ก็พอจะทำให้คุณหันมาคิดในแง่บวกได้แล้วใช่ไหมคะ และนี่ก็คือ 10 นิสัย ถ้าคุณอยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ขอให้เริ่มสร้างนิสัยเหล่านี้กันซะตั้งแต่วันนี้ไปพร้อมๆกันกับไอเดียได้เลยค่ะ นิสัยดีๆทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ไอเดียเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยต่างก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้ว แต่การที่เราได้ฟังเรื่องดีๆซ้ำๆก็เป็นการเตือนความจำให้กับเราทำในสิ่งที่ดีต่อตนเอง และนิสัยเหล่านี้ต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วจะเกิดเป็นวินัยให้กับตัวเรา เพื่อความก้าวหน้าและมีชีวิตอย่างที่เราต้องการค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า EP นี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ